วันนี้แนะนำรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่สนใจรถประหยัดน้ำมัน แล้วได้ในส่วนของ 4 ประตูนะ ลองมาดูคันนี้มาทดลองขับคันนี้นะ คันนี้เป็น Toyota Yaris Ativ 1.2 Entry รถปี 2021 เลขไมล์อยู่ที่ 95,000 โดยประมาณนะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถประหยัดน้ำมันอยู่นะ คันนี้ถือว่าน่าสนใจนะ คันนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะของตัว ATIV เครื่อง 1.2 ได้เป็นในส่วนของล้อกระทะครอบอลลอยมาให้ และด้านหน้าจะเป็นในส่วนของโคมไฟหลอดไฟที่เป็นในส่วนของฮาโลเจนมาให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้เพราะเป็นตัวในส่วนของเริ่มต้นนะคะ ตัวโครงสร้างรับประกันไม่มีชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำนะ และเหลี่ยมรถอยู่คมชัด รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลนะ ใครกำลังหารถที่ใช้งานและได้ในส่วนของประหยัดน้ำมันนะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย แล้วได้รถปี 21 แล้วเลขไมล์อยู่ที่ 90,000 นะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ คันนี้ใครที่สนใจอยากมาทดลองขับ หรืออยากมาดูรถจริงนะ ติดต่อปอนทออโต้ 0917245699 นะ ได้คันนี้ได้เป็น 4 ประตูตัว Yaris Ativ นะคะ เห็นไหม รถเดิมๆเลยคันนี้นะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคัน ถ้าฟิล์มตรงไหนมีปัญหาหรือฟิล์มเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ และเดี๋ยวดูภายในกัน ภายในของตัว Yaris Ativ 1.2 Entry คันนี้นะ ด้านในจะเป็นในส่วนของเบาะหนังนะคะ รถอยู่ในสภาพที่ยังไม่ได้เก็บงานหรือยังไม่ได้ทำความสะอาด เราให้ลูกค้าเห็นแบบจริงๆเรียวๆเลยนะ คันนี้ได้เป็นในส่วนของเบาะหนังนะคะพี่นะ ตัวเบาะ อยู่ในสภาพที่ใช้งานปกตินะ และหน้าจอเรือนไมล์นะคะ เป็นเรือนไมล์ปกตินะ เป็นแบบ นี้เลย เครื่องเสียงวิทยุจากศูนย์โดยตรง แอร์อนาล็อกนะคะคันนี้ เกียร์ออโต้ที่เป็นแบบขั้นบันไดสไตล์โตโยต้าเลยนะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากเลย และให้ดูในส่วนของห้องผู้โดยสาร ห้องผู้โดยสารเป็นเบาะหนังแบบตึงๆ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือตะเข็บแตกใดๆนะคะ เห็นไหม คันนี้นะ ถือว่าคุ้มค่ากับราคาด้วย เดี๋ยวแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะ ให้ดูรถ รอบคันก่อนนะ ให้ดูรถรอบคันก่อนแล้วดูนะเหลี่ยมรถนะคะ คมชัด โครงสร้างเดิม รับประกันแน่นอน ไม่มีชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำและไม่เคยจมน้ำนะ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 นะ คันนี้นะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลอ่ะพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ เดี๋ยวย้ำกันอีกทีหนึ่งเลย Toyota Yaris Ativ เครื่อง 1.2 Entry รถปี 2021 เลขไมล์อยู่ที่ 95,000 ราคาอยู่ที่ 369,000 บาท เครดิตดีพี่ออกรถ0บาท เครดิตดีพี่ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 10,000 กิโล รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำ ใครสนใจทดลองขับหรือดูรถจริง ติดต่อปอนทออโต้ 0917245699